เอาพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง เฮ้ยลืม สบายดีค่ะพี่น้อง เอ้าลืม สบายดีจ้าพี่น้อง เจ้านายสิว่าหัวลืมตีนอีกพี่น้องอืมเป็นคนลาวแต่สวัสดีค่ะ พิษตับอีกพี่น้อง
อ๋อเขาอยู่ไทยเขาก็ต้องสวัสดีแหล้ว
มามามา
สวัสดีสบายดี
มากินของเก่าเด้อมื้อนี้เด้อ กินของเก่าเว้าเรื่องเก่า กินน้ำเว้าน้ำเว้าเรื่องเก่ามื้อนี้ เว้าพื้น พอพื้นคนนั้น มักดูถูกคนน่ะนะพี่น้อง เนี่ยดูถูกแล้วเด้อนี่กินของเก่าเนี่ยยำกินบ่เบิด มันยังแซ่บอยู่ เข้าตู้เย็นไว้นะมากินกับข้าวคือเก่าในขั้นออกไป เรากินกับมือขั้นเห็ด ที่มาเว่าเรื่องอัน เรื่องทำความสะอาดตู้เย็นได้บัดนี้ หลายมือแล้วล่ะแต่ฮักก็ ฮักก็สิเว้า เพราะมันหลายเรื่องหลายเว้าแต่ละมือเลยพี่น้อง ค่ะผิดมกผิดใจผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องเรื่องตู้เย็นมื้อนี้ค่ะ ล้างตู้เย็นเอาไว้ขายติเอาไว้จำนำติ ถ้าเห็นเขาล้างตู้เย็น คอนเทนต์ไม่มี แสนซับ ไม่มีคอนเทนต์ล้างตู้เย็นโชว์ป่ะนะ เดี๋ยวสุว่าไล่ค่ะว่าแสนซับนะ บ่ต้องมาเว้าใส่ดอก มันบ่สะเทือนใจดอก ภูมิใจจ้ะได้แสนซับ ไปพากันสั่งก้อนสั่งกลุ่มหลายๆโลดให้มันได้แสนซับคือคนอื่นเขาเลยจังมาเว้า อืม เกินตัว บอกอีกฮะ ซื้ออะไรก็ซื้อเกินตัว เกินตัวมึงได้ล่ะ ซื้อของดีๆก็ได้ใส่หลายปี ซื้อของโลโลก็ได้ใส่แล้วซื้อแล้วซื้ออีก สิบอกว่าให้ซะ แต่ก็บ่ได้ว่าดอก อืม ข่อยเป็นคนมักซื้อของดีซื้อหยังซื้อของเขาเฮือนนะ อืม คือซื้อแล้วซื้อเลย คือโซฟาก็แล้วแล้วแล้วเลยจบ ครั้งเดียวจบไม่ต้องไปซื้อบ่อย ตู้เย็นคือกัน ซื้อแล้วซื้อเลยบ่ต้องซื้ออีก เป็นคนแบบนี้บ่มีก็บ่ซื้อ บ่เลยว่าเกินโตพอหาได้อยู่เงินก็ได้ ล้างตู้เย็นไว้ขายเหรอถ้ามีคนซื้อก็ขายเอาได้ไหมสะ สิซื้อบ่ ถ้าสิซื้อก็สิขายให้ มันยกเอาเลยนักที่ตายอืม อย่าสู้ดูถูกคนอื่นหลาย เห็นเขาแต่งโตมอซอเห็นเขาสภาพแวดล้อมหน้าตาเขาสูดโทรม หน้าตาบ่งาม มือดูถูกแต่งกายการแต่งตรงแต่งโตมบุหรี่หน้าตาคนอื่นเขา ซื้อตู้เย็นก็ว่าเกินโตเขาคอยมักแบบนี้คอยอยากได้ใหญ่ๆความฝันของข่อยคือข่อยอยากได้ตู้เย็นใหญ่ๆ ข่อยซื้อได้แล้วข่อยก็ดีใจเย่ข่อยเก่งข่อยเป็นคนแบบนี้ อืม บริดาวเด้อนี่ซื้อเงินสด สามหมื่นสามตู้เย็นกันมาแรกๆสี่หมื่นห้า ยามมีเงินก็ซื้อบ่มีแล้วก็แล้วไป คือโซฟาคือกัน เอฟ ซี เพิ่นออกเงินให้สองหมื่นห้าร้อย อืมมีราคาสองหมื่นห้าร้อยข้อยก็บ่เอาข้อยก็จกเงินข่อยใส่อีกราคาสามหมื่นเก้า โซฟาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องขอโทษหลายๆบ่ได้เว้าอวดเว้าอ้าง เว้าให้ฟังว่าคนเฮามันมักบ่คือกัน อืมถ้าซื้อของถือก็สิได้ซื้อตลอดคือมันว่าหั่นแหละ คือจังซี่แหละนี่โซฟามันนี่ ยังใหม่ยังเอี่ยมอยู่บ่ได้มีหมองหักหมองม้างอืม ล้างไว้จำนำบอกผู้ใดมันสิไปยกตู้เย็นนักบ่นักไปจำนำ ไปจำนำรถบ่ดีกว่าบ่เอารถเขาไฟแนนซ์บ่ดีกว่าบ่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ตั้งสองคัน มันสิบ่ดีกว่าบ่ขี่ปืดไปเอาหนังสือให้เขารถ อืม มันง่ายกว่ากันอีก ได้หลายอีก เอาไปจำนำก็ได้เอาแบบนี้สิได้จำนำไปสั่งได้แต่เขาสิเอานี่ฮะนักบ่นัก จำนำได้บ่พอหมื่นถ้าแม่นเอาไปจำนำอีกดีก็ได้ อืม นักก็นักอีก แบกสังขารหาบอันนี้ค่ะคนอันนี้ค่ะไปจำนำนะโอ้ยความคิดเนาะ อันคิดยังหันจะว่าเอามันหลายคิดเบิ่งความเป็นจริงแน่เด้อจ้า จะสุมาเว่าดูถูกดูหมิ่นอีข้างโคกหลายมันถูกกระสร้างของมันต่อเรื่องของมันเถอะ อืม มีหลายถ้าบ่รวยค่ะถ้าบ่ซุมเจ้าค่ะจังดูถูกข่อยค่ะ รวยคักถ้าบ่ หืม มีครบเบิดละบ่แม่นยังก็ได้ สิ่งที่คนอื่นเขามีน่ะครบเบิดละบ่ทั้งชีวิตนี่ค่ะ จังได้มาหานั่งดูถูกเขากระดอกกระเดียแท้จนเขาเอาตู้เย็นมาล้างค่ะว่าเขาเอาตู้เย็นไปล้างจำดอกจำนำ อืม บ่ได้โง่ปะนั่นได้สิไปแบกตู้เย็นไปจำนำ นักกะนัก อืม รถน่ะเข้าไฟแนนซ์ค่ะ บ่อึด ถ้าว่าบ่มีเงินอะดีนะ เว้าใส่ใจเว้าแบบ โง่หรืออดฉลาดหรือโง่อีหลีกับงู คำเว้าคำจาหรือเจ้าของเคยเฮ็ดบ่เคยเอาของพ่อของแม่ไปจำนำบ่จังกล้าเว้า ดูถูกคนน่ะมันบ่ดีดอกสิบอกไว้ให้ อืม เห็นบอกข่อยเป็นแบบนี้ข่อยบ่ได้ดูถูกคนเด้อ ข่อยสิดูถูกเฉพาะคนที่มันบ่มีแล้วมันมาหาเว้าใส่ข่อยน่ะ อืม ถ้าคิดว่าเจ้าของรวยแล้วมีแล้วก็อย่ามายุ่งบอกหลายเทื่อเลยเด้ บ่ต้องมายุ่งกับครอบครัวข่อย อืม ข่อยบ่ได้ไปขอเจ้ากินเจ้ารวยข่อยก็บ่ได้ขอเจ้ากิน ข่อยทุกข์ข่อยก็บ่ได้ไปอันขอชาวบ้านกินข่อยหากินเองข่อย อืม เกิดเป็นคนมานั่งแต่บุรีหน้าตาเขา บุรีการแต่งตัวเขาคนเฮามันมักบ่คือกันแต่งได้ก็แต่งตี อืม ข่อยก็แต่งของข่อยแบบนี้เย็ดเสื้อยืดอืมกางเกงรวมๆใหญ่ๆข่อยมักแบบนี้ อืมข่อยบ่ได้มักหัดแบบใส่แบบหัด รูปนู่นรูปนี่ ถ้าว่าใส่กระโปรงคือการคิดได้ยังไงแต่งตัวแบบนี้ คิดได้บ่คิดได้ก็สร้างแล้ว เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ เฮาก็ใส่ เออผู้เพิ่นให้เห็นเฮาใส่เพิ่นก็ดีใจ อืมบ่เสียมาเมียน เพิ่นอยากให้แต่งตัวงามๆก็แต่งงามบ่งามก็สุดแล้ว ผู้เพิ่นให้ว่างามแล้วก็คือใส่ เอ้ยผู้เราให้โอ้ยน้องมนต์ใส่ไปเลยใครจะว่าไงช่างมัน เสื้อผ้าเราส่งมาให้ก็มีแต่ของดีๆมีแต่เสื้อผ้างามๆอืม ถ้าว่าตัดผมหน้าม้าคิดได้ไงไปตัดผมหน้าม้า อ่ะก็คิดอยากตัด อืมเป็นยังล่ะมันผิดบ้านผิดเมืองบ่แต่ตัดผมหน้าม้าก็ได้ อืม มันผิดซุมเจ้าบ่ แล้วสู้อะคิดได้ยังไงอะหาด่าชาวบ้านนะสู้เอายังคิด เอาสมองส่วนใดคิดหาด่าชาวบ้าน หืม วันๆน่ะได้กินของดีๆคือเขาอยู่บ่มาด่าเขาน่ะ เค้นเขาล้างตู้เย็นกับว่าเขาเบิดคอนเทนต์ คนเห็ดคลิปสิมีหยังเห็ดหยังกระทายอืม ดูถูกคนเนี่ยโอ้โห คือว่าโตนี่เป็นนางฟ้านางสวรรค์นะ ดีบดีสีถูกกูกูอีก กูว่าคนถ้าเขารวยแล้วเขาสิบ่มายุ่งกับคนจนดอกกูบอกไว้ให้ซะ อืม ข่อยนี่ผู้หนึ่งถ้าข่อยรวยนะ เขาบ่ดูถูกคนจนอีกเขามีแต่สิให้ นิสัยข่อยนะ แต่สิทำบุญ บ่ไปหาด่าเขาอีก จ้านบาปพี่น้อง ถ้าว่ามีอะไรนะ นอกจากบ่มีแล้วเกิดความอิจฉาริษยา อืมบ่ต้องมาเว้าดอกว่าอีมีอะไรให้อิจฉาบ่มันก็มีอยู่หั่นแหละถ้าบ่มีมันสิออกมาเว้าให้บ่ เออมันก็ต้องมีอยู่หั่นแหละ มันก็มีอยู่หั่นแหละตอมอิจฉาน่ะ เชื่อเลยร้อยทั้งร้อย อืม ชาติมนุษย์ขี้เหม็นคือกันนะพี่น้องเป็นยังสิอ่านสันดานบ่ออก จากคอมเมนต์ก็ฮู้สันดานแล้วบ่ต้องเว้าหลายหรอก คอมเมนต์เว้าให้เฮาได้แต่เวลาเฮาออกตอบโต้รับบ่ได้ อืม มีแต่ว่าเฮานี่บ่ดี เป็นเทวดาเด้อ ดีมากก็ดีกลับเด้อไล่มาไล่กลับเด้อสิบอกให้ อืม คือคนเม่นอันยังของเว้นคือกัน ถ่อมตัวแล้วหรอความหมายว่าใดถ่อมตัวแล้วหรอ ถ่อมเฉพาะคนเขาให้เกียรติเฮา ถ้าผู้ใดบ่ให้เกียรติบ่ได้ถ่อมหัวมันแหละ อืม มึงสิลูกท่านล้านเธอทั้งได้ก็แล้วแต่ล่ะ มึงสิรวยล้นฟ้าแล้วแต่ธรรมดาข่อยนะ ด่าแม่นเบิดแหละ อืม เขาบ่ได้ยุ่งกับโตโตโลหาคอมเมนต์ด่าผู้นั้นด่าผู้นี้ ดูถูกดูหมิ่น เอาไปจำนำเหรอล้างตู้เย็นไว้จำนำเหรอเอาไปขายเหรอคก ก็สุดแล้วได้ซื้อบ่ล่ะสิขายมานะแม่มาซื้อ อืม ซื้อสามหมื่นสามนี่ขายเท่าเดิมมานะแม่ อืมไปซื้อหน่วยน้อยมาใส่ป่ะนี่ อันนั้นแม่ ถ้าเฮือนบ่มีตู้เย็นก็มาเอาแหละสิขายต่อ ยังไม่เยี่ยมอยู่น่ะ ของกินก็เต็มตู้อืม เห็นว่าขี้ทุกข์สิได้ บืดดอกแนวกินน่ะ หมูได้กินยังก็ได้กินอยู่ดอก อืม ปัญญาบ่มีมันคิดได้จังได๋สิเอาตู้เย็นไปจำนองจำนำเอาไปขายนักจะตาย เพราะมันสิไปตาต่ำซื้อ ขายก็สิได้จักบาท ตู้เย็นโทรทัศน์นะถ้าซื้อแล้วขายบ่ได้ดอก ขายขายได้ราคาน้อยๆถูกๆนะ ขายเฮ็ดหยัง ของที่ขายได้ราคาที่สุดคือทองคำ รูปบ่หลาย ถ้ามีเงินนะซื้อทองนะเก็บไว้หลายๆ อืม เวลามันขึ้นแล้วเอาไปขาย นั่นแหละเขาโอนคนฉลาดคนซื้อคำไปนะ ซื้อรถซื้อล่างนี่เอาไปขายขาดทุน อืม คำมาลดมิแต่ลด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 ลงค่ะล่ะ ดูถูกคนอื่นนะเบิ่งเจ้าของแน่ ทบทวนเบิ่งแน่สมองนั่น หาสั่งสอนแต่คนอื่นสั่งสอนเจ้าของนำ เอาสมองอ่ะ ไปหัดเรียนรู้แน่อย่าเรียนมากมันเสียเปล่าไร ความรู้กันนะซิมีดอกคอมเมนต์กันนะเห็นคอมเมนต์กันภาษาก็คือเขียนถูกต้องอยู่ ใส่มันมีประโยชน์แน่ภาษานะ เรียนมาแล้วก็ได้ รักษาจรรยาบรรณของนักของโรงเรียนเจ้าของเรียนมาแน่ สถาบันโรงเรียนนะ รักษาไว้แน่ บางคนจบปริญญาตรีปริญญาโทได้พี่น้องมาด่าข่อย ความรู้รอบโตเต็มอืม แต่ใส่สมองแบบต่ำๆอะความคิดต่ำๆมาหาด่าชาวบ้าน ก็ข่อยเนี่ยโอ้ยข่อยปสองเด้อ <laughs> อยากมาแลกกับปสองก็แล้วแต่ละอืม โอ้ยอย่าซ้ำพี่น้อง อืม กินอันเก่าว่าว่าเรื่องเก่าก็แซ่บ พ่อใหญ่เพชร พ่อใหญ่เพชร จักไปใส่พ่อใหญ่เพชรก็เอิ้นบ่ได้ยินพี่น้อง
อะไรครับ
ปิดกล้องให้แน่คาดว่าวแล้วอิ่มแล้ว บอกยาว เอฟ ซี สิสั่งตอนนี้ เอฟ ซี หักหลายหลาย
โอเคครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ